สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้ผมมีรถดีรถสวยเข้ามาให้ลูกค้าได้รับชมอีกแล้วครับคุณลูกค้าครับอยู่กับผมปานเพชรยนต์ครับผมจะนำรถดีๆรถสวยๆครับเข้ามารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันทุกท่านทุกวันอยู่แล้วนะครับคุณลูกค้าท่านใดนะฮะที่ผ่านมาเจอช่องนี้นะครับผมนะฮะปานเพชรยนต์เป็นที่ปรึกษาการขายเป็นพนักงานขายรถที่บริษัทเพชรยนต์นะครับถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถยนต์มือสองไม่ว่ารุ่นใดก็ตามนะครับโทรหาผมได้เลยครับหยิบมือถือขึ้นมากดมาที่เบอร์ 0825713369 ติดตามช่องผมไว้ครับถ้าอยากดูรุ่นที่ถูกใจรับรองว่าเพชรยนต์นำรถเข้านะครับวันละ 8-9 คันนะครับผม 8-9 คันนะครับที่สำคัญทุกคันนะครับคัดเกรด A มาให้ คุณลูกค้าได้รับชมกันอยู่แล้วนะครับแล้วผมรีวิวแบบ เรียวๆเลยนะครับไม่มีตัดต่อครับคุณลูกค้าดูคลิปผมนะครับผมเข้าใจในเรื่องของอารมณ์ของลูกค้าเวลาดูคลิปรถมือสองทั้งทีนะครับก็อยากจะดูแบบเรียวๆดูรอบคันไม่ต้องตัดต่อให้รับชมมีริ้วรอยตรงไหนผมบอกมีตามความเป็นจริงนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่มองหารถยนต์มือสองครับซื้อกับผมนะฮะดูรถเป็นแน่นอนครับใช้รถได้อีกเป็น10ปีนะครับผมนะครับที่ปรึกษาการขายนะฮะมีประสบการณ์มาทั้งหมด8ปีนะครับคุณลูกค้าซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นรับรองว่าใช้รถได้อีกเป็น10ปีคุณลูกค้าครับนะฮะผมมีคันนี้เข้ามาครับเป็นตัวToyota CAMRY 2.5 HYBRID นะครับตัวนี้นะครับได้ตัว PREMIUM นะครับเป็นตัวรองท็อปได้รถปี 2022 ครับเลขไมล์นะฮะก็อยู่ที่ประมาณ 100,000 กิโลครับ 120,000 ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าและที่สำคัญครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 900,000 ปลายๆนะไม่ถึง 990,000 หรอกครับประมาณ 970,000 980,000 ประมาณนี้ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับคันนี้จัดเต็มมาให้ในเรื่องของออปชั่นความปลอดภัยไม่มีกั๊กมาให้แล้วนะฮะมีในเรื่องของเรดาร์ด้านหน้าครับรวมถึงโครงสร้าง TNGA Sunroof มีให้หมดคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับของผมนะครับต้องบอกตามตรงเนาะไม่ใช่แค่จบแค่ราคาตัวรถเพียงอย่างเดียวนะครับของผมจะมีในเรื่องของค่าประกันเข้าไปนะครับแล้วก็มีค่าดำเนินการเข้าไปนะครับบวกไปแล้วอยู่ประมาณ 30,000 บาทรวมแล้วนะทุกที่มีนะครับคุณลูกค้าแต่ทุกที่เก็บเยอะครับของผมเก็บแค่นี้พอนะครับเพื่อที่ให้ลูกค้าสามารถผ่อนได้น้อยลงนะครับหรือนะครับลูกค้าท่านใดที่แบบว่ามีงบจำกัดจะได้ออกรถได้ง่ายๆนะครับถ้าสนใจนะครับรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับมาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้ราคายังไม่ออกครับราคาคาดการณ์น่าจะอยู่ประมาณ 900,000 ปลายๆประมาณนี้ครับได้รถปี 2022 เป็นตัว Minor Change มาให้เรียบร้อยมีเรดาร์ด้านหน้าครับในเรื่องของฝากระโปรงด้านหน้าครับเหลี่ยมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม layer ต่างๆครับเป็นสีเดิมนะฮะไม่เคยทำมาเลยนะครับไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับได้ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบครับโคมไฟแบบใสปิ๊งแบบนี้นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้กระจังหน้าครับมีคิ้วโครเมียมด้านหน้าให้แล้วครับคุณลูกค้าแล้วก็มีเรดาร์โตโยต้าชัดเจนตัวนี้เป็นโลโก้ ARM ครับตัวนี้จะเป็นในเรื่องของ Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยเซ็นเซอร์ด้านหน้า ให้มาถึง 4 จุดครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว minor change ครับคุณลูกค้าจะได้ตัวโลโก้ตัว C ตรงนี้นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ด้านหน้าสวยนะครับ จุดเชื่อมต่อด้านข้างครับ ตัวนี้ก็คือมีอ้าเล็กน้อย อันนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ ผมไม่ได้ขายตามสภาพล้อแม็กเก็บงานให้แน่นอนครับ ตัวนี้จะได้เป็น two-tone ปัดเงาครับร่องลึกจะได้เป็นสีเทาดำแบบนี้ในเรื่องของยางนะครับ เดี๋ยวให้ทางไทยพัฒน์ผมเช็คให้เนาะ เพราะว่ายางตัวเนี้ยจริง ๆ ได้ยางปี24มาให้แล้วนะ ดอกยางก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ยางปีใหม่อยู่แต่ว่าต้องมาดูดอกยางอีกทีหนึ่งโลโก้ไฮบริดชัดเจนครับ กระจกนะฮะเรียนตามตรงครับตัวนี้นะฮะได้ในเรื่องของการเปลี่ยนมาแล้วนะ เพราะว่าเวลาเข้าศูนย์รถมันเข้าศูนย์บริการเป็นประจำนะครับ กระจกเขาจะเปลี่ยนเวลาแตกเขาจะเปลี่ยนเขาจะไม่ซ่อมนะครับ ไม่เหมือนทาง ถ้าไม่เหมือนพวกอู่นอกนะครับ อันนี้ก็คือเข้าศูนย์เป็นประจำอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญภาษีต่อให้ 20 เมษายน 69 แล้วเรียบร้อยนะครับ บนหลังคา มีหลังคาซันรูฟกระจกแก้วมาให้แบบนี้ครับ แล้วก็คานตรงนี้ครับไม่มีบุบเลยนะครับ ในเรื่องของกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว blind spot monitor มีมาให้ แต่กระจกด้านข้างครับคันนี้ยังได้เป็นของ Toyota แท้อยู่นะครับ เปิดมาดูภายในครับ ตัวนี้ได้เป็นภายในออกแบบสีเบจครับ เดี๋ยวขอเอาเบาะไปชงนิดเล็กน้อยนะครับสำหรับคันนี้เบาะสีเบจแบบนี้ครับ สภาพสวยพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control นะครับ เป็น Adaptive หน้าจอ touch screen มีให้ครบครับ ตัวนี้มีในเรื่องของกันรอยด้านข้างมาด้วย เห็นไหมนะฮะเดี๋ยวพาไปดูแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์อีกทีนึงนะครับ ดูโครงสร้างกันต่อนะฮะตัวนี้ครับคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าสปอตเม็ดอาร์สปอตเม็ดองเม็ดอาร์ครับเรียงสวยแบบนี้อยู่ครบแบบนี้ครับรับประกันโครงสร้างครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน หัวน็อตไม่มีรอยถอดครับคุณลูกค้าและที่สำคัญครับคุณลูกค้าตัวนี้แผ่นเพจ ผมเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังครับกระจกนะฮะก็เดิมเหมือนกันนะครับเดิมเหมือนกันนะฮะไม่ได้เปลี่ยนมาด้านในครับช่องไฟต่างๆเนี่ยรถเพิ่งเข้าผมยังไม่ได้สปาใดๆนะอันนี้คือเอาเอกสารมากางดูครับว่ามันตรงกันทุกจุดหรือเปล่าเอกสารก็จะมีวางข้างล่างอยู่นะครับต้องขออภัยด้วยนะเบาะเนี่ยคือชงรอบคันแน่นอนครับสำหรับคันนี้ในราคา 900,000 นะฮะ 900,000 กว่า 900,000 ปลายๆประมาณนี้ครับคุณลูกค้านะครับได้ในราคานี้ถือว่าคุ้มครับแล้วก็นี่เห็นไหมฮะเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้เลยสภาพนี้คือหาไม่ได้แล้วนะครับสภาพนี้คือราคาดีนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 นิดๆนะครับ 6,000 ปลายๆประมาณนี้ครับด้านท้ายนะครับเดี๋ยวมีเก็บงานให้เล็กน้อยครับสำหรับคันนี้สวยนะครับและที่สำคัญนะมีไฟเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด4จุดในด้านท้ายครับแล้วก็นี่ครับจุดเชื่อมต่อด้านท้ายนะครับแนบชิดสนิทนะฮะล้อแม็กด้านท้ายไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับเดี๋ยวผมดูยางให้นะครับเดี๋ยวดูยางให้แล้วก็นี่เห็นไหมฮะโลโก้โตโยต้าครับชัดเจนแบบนี้นะครับผมไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวนะครับผมมีอีกหลายคันสำหรับ Camry นะครับตัวเบาะเนี่ยเดี๋ยวผมขอเอาไปชงอีกเล็กน้อยนะครับเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะฮะมีแอร์ตอนหลังให้นะครับรถสไตล์ผู้บริหารใช้งานนะฮะนี่เห็นไหมครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้นะครับเดิมนะครับด้านข้างเดิมรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับในเรื่องของปุ่มปรับรถกระจกครับเป็นออโต้4บานเลย central lock ปุ่มล็อกกระจกครับ memory seat มีให้ push start ครับแล้วก็เลขไมล์120,000 กิโลนะครับถือว่าใช้งานน้อย Adaptive Cruise Control ครับตัวนี้ถึงจุดหยุดนิ่ง หรือจะเป็นปุ่ม Multi Function เพิ่มเสียงลดเสียงครับจะไม่ได้จะได้ไม่ต้องละสายตาเวลาขับขี่จากท้องถนนนะฮะอ่ะสตาร์ทเครื่องยนต์ครับคุณลูกค้า คำว่า ready ขึ้นนะเครื่องยนต์ HYBRID เนาะ ready ขึ้นแสดงว่าเครื่องยนต์ทำงานแล้ว ตัวนี้มี paddle shift ครับ แล้วก็นี่เห็นไหมฮะ สภาพสวยนะพวงมาลัยไม่มีช้ำนะครับ หน้าจอ touch screen นะฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอลออโต้ครับ คุณลูกค้าจะได้เป็น dual zone นะฮะนี่เห็นไหมฮะ มีในเรื่องของอุณหภูมิแยกกันอยู่แล้วครับ wireless charger ครับ เป็นที่ชาร์จไร้สาย เกียร์ออโต้มี sequential shift บวกลบเป็น manual mode eco mode power mode Normal mode มีหมดครับ EV mode นะฮะหรือจะเป็นเบรกมือเบรกโฮนะครับ มีให้ครบที่วางแก้ว 2 ช่อง กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติครับ คันนี้มีมาให้แล้ว ม่านบังแดดครับ มีไฟส่องสว่างและที่สำคัญซันรูฟสามารถเปิดได้นะ สามารถเปิดได้จากการปลดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ฮะแอร์บงแอร์แบ็กมีให้ครบเลยนะครับ ปรับไฟสูงต่ำออโต้มีมาให้แล้ว ระบบการลื่นไถลเปิดฝาท้าย เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝากระโปรงหน้าก็คือด้านล่างตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องตัดต่อเลยเพราะว่านะครับคันนี้ครับคุณลูกค้าจะได้ในเรื่องของ โช้คอัพฝากระโปรงหน้ามาให้แล้วนะฮะเราไม่ต้องไปตัดต่ออะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับนี่ จะแกะยกขึ้นก็ง่ายๆเลยครับโช้คขึ้นสุดลงสุดนี่เครื่องยนต์เดิมนะครับเครื่องเดินเบามากครับคุณลูกค้าครับน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลครับหัวน็อตทุกจุดครับเดิมทุกจุดเลย ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับครับคุณลูกค้าซื้อรถทั้งทีนะฮะซื้อรถจากคนที่ดูรถเป็นนะครับรับรองว่านะครับคุณลูกค้าจะได้ในเรื่องของการใช้รถได้อีกเป็น 10 ปีนะครับคุณลูกค้าครับซื้อรถมือสองทั้งทีเดินทางมาดูได้นะครับแต่ไปดูที่แถวบ้านได้ไหมดูได้เหมือนกันแต่ว่านะครับผมบอกเลยว่าเต็นท์นะครับแต่ละที่เนาะทุกที่มีเต็นท์ขายรถมือสองแต่ว่าการรับประกันฮะอาจจะไม่เท่าเพชรยนต์นะครับคุณลูกค้าดูนะครับนี่สุดลูกหูลูกตาเลยนี่คืออาณาจักรรถมือสองมีรถให้เลือกมากกว่า 400-500 คันครับคุณลูกค้ามาที่นี่นะฮะจบแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครสนใจครับคุณลูกค้าครับหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์มาที่ 0825713369 นะครับโทรมาได้ตลอดเวลาครับและที่สำคัญสามารถ add ไลน์ได้สอบถามแผนที่ได้ครับผมยินดีตอบผมดูแลเคสเองครับตั้งแต่พาดูรถจองจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถถึงมือท่านด้วยตนเองนะครับสนใจรีบทักมาเครื่องเดิมนะครับทุกจุดไม่มีรอยซ่อมครับผมมีน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้นะครับประกันเครื่องเกียร์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็ค CCA ให้ถ้า CCA ไม่ถึงผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้แต่ถ้าถึงเดี๋ยวผมรับประกันให้ทั้งหมด 3 เดือนนะครับนะฮะจุดในเรื่องของจุดเชื่อมต่อหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างโช้คขึ้นสุดลงสุดครับฝากระโปรงหน้าไม่มีเปลี่ยนมานะครับนี่คือซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนอยู่ครบไฟหน้าแท้เดิมแน่นอนครับสนใจทักหาผมได้ครับผมปานครับยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันทุกวันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ